สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับ อินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต หน่อตอนติดลูกนะครับท่านผู้ชมนะครับ หน่อตอนติดลูก ก็คือหน่อแทงจันทร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ หน่อ แทงจันทร์นะครับแล้วก็ผสมเกสรไปแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ2 เดือนเศษนะครับสำหรับ จันทร์นะครับที่ออกแทงออกจากหน่อนะครับ ก็ในช่วงที่ตอนพอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการแทงจันทร์ในช่วงนั้นนะครับ หลังจากแทงจันทร์ได้ ไม่กี่วันนะครับก็ตอนนะครับ ตอนได้2 เดือนเศษแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เกือบ3 เดือนนะครับ ตอนวันที่13 มีนา67นะครับ ระบบรากนะครับเริ่มออกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องดูกันอีก ระยะหนึ่งนะครับหรือว่า แยกหน่อออกไปนะครับออกไปปลูกเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นราก ของต้นแม่หรือว่ารากของหน่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมได้แยก หน่อนะครับหน่อตอนที่เป็นสายพันธุ์เบรมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ออกจากต้นแม่นะครับ ในช่วงหลายวันก่อนนะครับ ก็ปรากฏว่า ก็เป็นระบบรากของ ต้นแม่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า เป็นระบบรากของ ต้นแม่หรือของหน่อกันแน่นะครับที่ขึ้นเร็วนะครับขึ้นเร็วนะครับก็ประมาณ2 เดือนเศษนะครับ ระบบรากออกมา ก็ คงประมาณอีก1 เดือนนะครับน่าจะออกเต็มพอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครบ3 เดือนนะครับ3 เดือน น่าจะออกมาเต็มนะครับ สำหรับระบบรากนะครับ จะรู้ว่าเป็นระบบรากของหน่อหรือว่า ต้นแม่นะครับ ก็ต้องแยกหน่อออกมาดูนะครับท่านผู้ชม ถ้ามองแบบนี้นะครับ ไม่ทราบนะครับว่าเป็นระบบรากของต้นแม่หรือว่าของหน่อกันแน่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องแยกออกมานะครับแยกออกมา ก็รู้เลยนะครับว่าเป็นระบบรากของต้นแม่หรือระบบรากนะครับ ถ้า ลักษณะนะครับ ในการตอนหน่อต่ำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ โอกาสที่จะเป็น ระบบรากของต้นแม่ก็มีสูงนะครับดูนะครับนี่ครับรากของต้นแม่นะครับ เมื่อเราตอนไปนะครับ หรือว่าใช้มีดนะครับ แต่งแผลนะครับตรงจุดที่เราจะตอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็บางส่วนก็ไป โดนระบบรากของ ต้นแม่นะครับ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ อาจจะมีระบบรากของต้นแม่ออกมาด้วยนะครับแทงทะลุถุงนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ใน ดินนะครับดินชำ หรือว่าดินปลูกของหน่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ก็อีกประมาณสัก1 เดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับหน่อนี้นะครับ ผมก็จะแยกออกไปเลยนะครับ แยกออกไปปลูกเลยนะครับ ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนพอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับหน่อ ที่ออกรากนะครับเพียงแค่2 เดือนเศษก็ออกรากแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องดูว่าเป็นระบบรากของต้นแม่หรือหน่อนะครับ ก็มีติดลูกด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้อง มาดูกันอีกครั้งนะครับว่า เป็น ระบบรากของ ต้นแม่หรือหน่อนะครับก็แยกออกไปปลูกเลยนะครับประมาณ1 เดือนนะครับ แล้วก็มาดูลูกนะครับ ที่เกิดจากหน่อหรือว่า จันแทงจากหน่อนี้นะครับท่านผู้ชมในช่วงที่ตอนนะครับ ว่าจะโตหรือไม่โตนะครับก็ผ่านมาก็ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนนะครับ ผมก็ส่งเกสรวันที่9 มีนานะครับ67นะครับมีนาเมษาพฤษภาก็2 เดือนเศษนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับ นะครับ ที่จันทร์ที่แทงจาก ต้นแม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีลักษณะ จันทร์นะครับ เส้นเกสรสั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีปัญหานะครับเรื่อง แตกนะครับ การจันแตกนะครับท่านผู้ชมแตกร้าวนะครับ ก็ไม่รู้จะโตไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ จันนี้นะครับถ้าโตก็ อาจจะไม่สมบูรณ์ 100% นะครับสำหรับ การใบแตกร้าวนะครับสำหรับจันนี้นะครับก็ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับประมาณ1 เดือนนะครับว่าลูกจะโตนะครับเท่ากับ จันที่ปกติไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาอัปเดตหน่อตอนนะครับที่ออกรากเร็วนะครับในช่วง 2 เดือนแรกนะครับ ก็ออกรากแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสายพันธุ์บาฮีนี้ก็ถือว่า ตอนติดง่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ สายพันธุ์บาฮีตอนติดง่ายระบบรากออกมาเร็วนะครับ จะต่างกับสายพันธุ์เบรมนะครับเบรมนี้ ออกราก ยากนะครับ แล้วก็นำไปปลูกนั้น ติดยากกว่าสายพันธุ์บาฮีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ ดูครับรากเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็น ระบบรากของ ต้นแม่หรือหน่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องแยกนะครับแยกออกมา นำไปปลูกเลยนะครับ หรือว่าแยกออกไปชำนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นระบบรากของต้นแม่หรือหน่อกันแน่นะครับท่านผู้ชมนะครับ รากออกมาเร็วนะครับ